นิวรณ์คือธรรมชาติที่เป็นเครื่องขวางกั้นจิตใจ ไม่ให้บรรลุความดีงามมี5ประการ ดังนี้ 1. ความพอใจในกามคุณ เช่นรูปเสียงกลิ่นรส สัมผัส เป็นความปรารถนาในสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนา ทำให้จิตใจหมกมุ่นอยู่กับกามคุณ จนไม่สามารถทำความดีงามได้ 2. ความโกรธ เช่นความขุ่นเคืองความไม่พอใจความคับแค้นใจ เป็นความรู้สึกที่ทำให้จิตใจกระวนกระวายขุ่นมัว และมุ่งร้ายต่อผู้อื่น 3. ความหดหู่และเสื่องซึม เป็นความรู้สึกที่ทำให้จิตใจอ่อนแอท้อแท้ หมดกำลังใจขี้เกียจและง่วงหาวนอน เป็นต้น 4. ความฟุ้งซ่านและรำคาญ เป็นความรู้สึกที่ทำให้จิตใจไม่สงบวอกแวก และคิดถึงเรื่องต่างๆ มากมาย 5. ความลังเลสงสัย เป็นความรู้สึกที่ทำให้จิตใจไม่แน่วแน่ไม่มั่นใจ และไม่กล้าตัดสินใจ เครื่องขวางกั้นจิตใจเหล่านี้เป็นอุปสรรคสำคัญในการพัฒนาจิตใจ และการก้าวหน้าความรู้ความเข้าใจสิ่งต่างๆในโลก การละเครื่องขวางกั้นจิตใจจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้จิตใจสงบและสามารถเข้าใจธรรมชาติได้ ในการตั้งสติกำหนดพิจารณาสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง เครื่องขวางกั้นจิตใจเป็นการปิดการรับรู้ ของการพิจารณารู้เห็นตามความเป็นจริงธรรมชาติของชีวิต ซึ่งการพิจารณาเครื่องขวางกั้นจิตใจในการตั้งสติกำหนดพิจารณามี4ประการ ดังนี้ 1. การรู้ว่ามีเครื่องขวางกั้นจิตใจ เมื่อเครื่องขวางกั้นเกิดขึ้นในจิตให้รู้ว่ามีเครื่องขวางกั้นเกิดขึ้น เช่นรู้ว่ามีความพอใจในการเกิดขึ้นรู้ว่ามีความโกรธเกิดขึ้น การรู้ลักษณะของเครื่องขวางกั้นจิตใจ ให้รู้ว่าเครื่องขวางกั้นจิตใจแต่ละอย่างมีลักษณะอย่างไร เช่นความพอใจในการมีลักษณะปรารถนา ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ความโกรธมีลักษณะขุ่นเคือง เป็นต้น 2. การรู้เหตุเกิดของเครื่องขวางกั้นจิตใจ ให้รู้ว่าเครื่องขวางกั้นจิตใจเกิดขึ้นจากเหตุใด เช่นความพอใจในการเกิดขึ้นจากความพอใจ ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ความโกรธเกิดขึ้นจากการกระทบกระทั่ง 3. การรู้ความดับไปของเครื่องขวางกั้นจิตใจ ให้รู้ว่าเครื่องขวางกั้นจิตใจดับไปได้อย่างไร เช่นความพอใจในการดับไปเมื่อพิจารณาเห็นโทษของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ความโกรธดับไปเมื่อแผ่เมตตา 4. การรู้การไม่ให้เกิดเครื่องขวางกั้นจิตใจต่อไป ให้รู้ว่าจะไม่ให้เกิดเครื่องขวางกั้นจิตใจขึ้นอีกได้อย่างไร เช่นไม่ให้เกิดความพอใจในกามขึ้นอีกด้วยการ ควบคุมและระมัดระวังการรับรู้ทั้ง6ได้แก่ ตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ไม่ให้ถูกกิเลสครอบงำเมื่อรับรู้อารมณ์ต่างๆ ไม่ให้เกิดความโกรธขึ้นอีกด้วยการแผ่เมตตา การพิจารณาเครื่องขวางกั้นจิตใจในการตั้งสติกำหนดพิจารณา4ประการ จะทำให้เห็นว่าเครื่องขวางกั้นจิตใจเป็นเพียงธรรมชาติอย่างหนึ่ง ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เมื่อเห็นดังนี้แล้วจิตใจก็จะคลายความยึดมั่นถือมั่นในเครื่องขวางกั้นจิตใจ และสามารถละเครื่องขวางกั้นจิตใจได้ในที่สุด